ข่าวประจำวันที่20ตุลาคม2563ล่าสุดคืบหน้าไปอีกขั้นแล้วนายกสมาคมผู้พิการเปิดการประชุมเรื่องเงินเบี้ยผู้พิการและรายละเอียดต่างๆสำหรับผู้พิการอีกมากมายไปรับฟังกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นๆเอ้ขออภัยครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมเริ่มมาก็ผิดเลยนะครับก็สําหรับเช้านี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของสมาคมผู้พิการหรือเรื่องของเงินเบี้ยผู้พิการอีกแล้วนะครับคืบหน้าไปอีกขั้นแล้วนะครับเป็นข่าวดีจริงๆสําหรับเช้านี้นะครับสําหรับวันที่20ตุลาคมนี้นะครับก่อนอื่นเลยผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับให้ทราบว่าอยากให้ตั้งใจฟังจริงๆนะครับสําหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ อ่านะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับสําหรับเ,เงินเบี้ยผู้พิการนะครับก็อ่อนอื่นเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะขอแนะนํากับคุณสุชาตินะครับเขาเป็นนายกสมาคมผู้พิการนะครับปกครองคนพิการทางสาติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับแนะนาตัวนี่นะครับเขาเป็นสมาคมคนพิการนะครับทุกประเภททุกแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ยังเป็น ผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับก็เอาไ่ง่ายครับเขาเขาเป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับเ,เป็นนายกสคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญานะครับเขาก็ได้ทําการเ,าเปิดการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของคนพิการนะครับต้องการคนที่จะมาบริหารที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญด้านคนพิการมีประสบการณ์โดยตรงนะ มากับ,กบทิศทางทางการศึกษาสําหรับคนพิการนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเบี้ยนะครับผมแล้วก็เรื่องของรายได้อะไรต่างๆแล้วก็รายละเอียดอีกมากมายนะครับผมก็ได้นําคลิปวิดีโอที่เขาประชุมเรื่องนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องรับฟังนะครับโดยเฉพาะคนพิการนะครับอยากให้ตั้งใจฟังนะครับสาหรับผู้พิการจริงๆนะครับก็มีในส่วนเรื่องของอะไรหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้พิการนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเบีย้ยเงินเบี้ยผู้พิการอีกเช่นนะครับอีกเช่นเคยนะครับก็มีเอี่ยวมาด้วยนิดๆหน่อยๆน,นะครับก็เดี๋ยวไปรับฟังกันเลยครับผมไปดูครอบครันะถ่ายรูปส่งให้หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยผมก็เลยถามโอถามทีระยุทธคาดหวังความสำเร็จแค่ไหนนี่น้องกันเนาะยังไม่มั่นใจเลยนะอาจารย์ อันนั้นคือคําถามที่อยู่ในมุดในใจนะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่หลับสูดข้างบนผมบอกเั้แต่ต้นแล้วถ้าคุณให้ผมต้องให้มาทั้งแพคเกจแล้วท่านไปเขียอนอีกสวนจุลินทรนย์เนี่ยแอบรับตอนเราหลับเนี่ยเดีย๋ยวเราจะรับหลับกลับบ้างทำแล้วเบียกบกระทรวงประชุมมันุูก,กัดแท้เรียบร้อยนะจะจะเสนอให้ท่านอนุทินเซ็น เราไม่ไม่ยอมให้เอาเอกสารของน้องไปชมผมส่งบนกล่องไปไม่เอามาให้ผมบอกวันนั้นเดี๋ยวเห็นดีกันเดี๋ยววันเต็นเนี่ยผมจะเข้าไปเป็นยูทิมไปขอดูนะพี่ท่านเซนเซนเนี่ยมันตรงกับความต้องการของพวกเราหรือเปล่าก็ได้ข่าวมาว่าเราสำไม่ให้ชาวบ้านมาดูแลแต่ต้องเป็นอาวิชาชีพเดี๋ยวผมไปพูดคับพี่ ถามว่าเรื่องนี้ผู้นำเรียกร้องอะแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเต้นที่ผีมาเรื่องพวกนี้เนาะผมก็ตาไปแขกดูอะแล้วผมอ่านหนังสือเร็วเพราะวันายไานกชุมอยู่นหน้านะผมพูดไปใน5นาทีอะเออเพราะั้ผมอ่านเร็วมากมันก็จะจนได้ผมเป็นออสติศโอเคไายฟังก์ชันจากประเด็นนั้นปั๊บเล่งเลยเพราะนั้นเดี๋ยวต้องกลับไปดูรละเปียบออกกระทรวง แต่าสุดแล้วก็ประกาศระทรวงนาสุดถามว่าดีไหมดีนะแต่ว่าถามจะทําได้ไหมไอ้ n ดนโ o w ไอ้ n ดนโ o w แล้วจะสอนสารต่อกับศูนย์บร,ริการทั่วไปของกกรได้ยังไงอันนี้ชอชอนอกก็ถามผมว่าเฮ้ยพี่แล้วเราจะสารยังไงก็ต้องมานั่งช่วยกันคิดเพราะนั้นงานของเราที่เป็นสภาผู้กองต้องคิดยอะๆเรื่องพวกนี้กลับไปคิดเรื่องพวกนี้ ไม่เอาแล้วที่เป็นดรามา่าไม่เอาแล้วที่เป็นภาพไปยช่วยเหลือเอาไปแจกแบบคุณหญิงคุณนายคุณชายทั้งหลายเนี่ยไม่เอาอเ,เอาเออไม่เอาเอาเอาคอนเทนต์ที่มันจะแก้ปัญหาจริงๆเพราะว่อายุพวกเราก็เยอะแล้วละนะแล้วถ้าคนรุ่นนี้ไม่มาทําเนี่ยรุ่นต่อไปก็ไม่ได้เรียนรู้รุ่นต่อไปก็จะไม่เข้าใจสุดท้ายวงจรอุบาทกลับมาคนพิการก็เห <c oughs> มือนเดิมเด็กพิเศษที่ไม่เข้าระบบก็แก้เหมือนเดิ ประเทศไทยยังเป็นวงมตรอมคูบาทแบบนี้วัฒนศักดิป็นยังที่ดีเราจะฝากวัฒนศักดนี้ไปได้ยังไงใช้รายเยอะหน่อยนะขอบคุณมากเลยอจะรย์คุณจบผมอยากถามอธิบดีคนใหม่อาจารย์ที่ดีเลยอาจารย์เป็นคนในคนชอบต้องถามคุณลุกจะล็อบบี้ได้ไหมอยากได้คนในเราได้คนรอบเนี่ยพี่เกียรติมาปั่นคว้มา แล้วผมจะเหนื่อยมากนะนิ่งมานั่งเป็นประธานสภา,านี่ไม่อยากไปเลยนะก็มานั่งเย้ยว่ะไม่ชอบไม่รู้ไปแต่ได้คนที่รู้เรื่องนะ <c oughs> แล้วก็เข้าใจแล้วก็พร้อมจะทํางานไม่ใช่ว่ามาปั๊บเปลี่ยนนโยบายโป๊งเลยแล้วใช้การนี่เขาเก่งนะเวลานโยบายเปลี่ยนนี่กเปลี่ยนทิศเลยเรากำลังเดินอยู่ยยยเ <c oughs> นฐานหาลังไปแล้วเราทำไงวันเนี่ก็ต้องตะโกนเรียกสิแล้วทำไมต้องให้เราตะโกนล่ะ ครับขอบคุณอาจารย์ที่ใส่ใจการพู่กาเรียนนะผมสุขสร้างนะนะครับพเพราะว่าเราชอบจากเป็นประเด็นที่หมดเลยสิ่งที่ต้องการก,ก็คือผู้นำทางคุโบคอพวกเราที่เป็นเครือข่ายและเด็กด้วยนะครับแล้วก็สร้างระบบที่ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะยิ่งระบบการศึกษาเนี่ยชั้นประถมมัธยมอุดมศึกษามัธยมเนียนตอนนี้เรามีโครงการเข้าไปแล้วนะครับ ที่เป็นการเงินในเรื่องของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคนพิก,าร,รกา,รรารนะครับด้านการศึกษานะครับก็มี5โครงการใช้เงินร้อย่ะล้านนะครับทั้งเรื่องเรียนรวมประสบกอาชีวะการสร้างเสร่ออะไรเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยทำเลยนะเมื่อก่อนเข้าไปขอทางานวิจัยวิจัยที่อาารผูดเมี้เนี่ยพราวิจัยเสร็จมันจบนะมันสูงไป่หมดอนะเงินไม่ไปทางเดียวกันนะแล้วเราต้องเกาะกลุ่มกันโอผมเข้าไปทำเนี่ยที่อาารยจ์จารุชาให้ผมไปเป็นฝ่ายการศึกษาน,นะครับ มีอาจารย์ชูศักดิ์เป็นแบงค์เวลาผมไปเข้าใจก็จะมาถามท่ไนผมเพิ่งรู้เรื่องว่ามีกองทุนต,ตัวนี้เนะี่ยก็คือกองทุนเสริยภาคทานศาสศึกษาไม่รู้เลยอนะ่ะโดยเหตุนี้ผมถึงลงเฟซบุ๊กไปว่าอยากได้พอพอสังกนะัดเนี่ยที่รู้เรื่องการศาึกษาพิเศษจริงๆเพราะอะไรเพราะมันมีเงินอยู่เยอะนะแล้วเขาเป็นเลขากองทุนด้วยนะเห็นเข้าใจยนะังครับตอนน,น,นะนี้นี่แหละเพราะฉะนั้นเด็กเราก็ เนี่ยไม่ได้มีย่าง้เยอะแยะเลยบางชั้นกมือก่อนเป็นต้นแบบแล้วตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครูเขาบอกมาบอกบอกเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ยกลายเป็นกลายเป็นปัญหาคนเลยนะครับสิ่งที่ถ้านาจาักด์นะครับก็ฝากไว้ก็คือนะครับก็ในเรื่องของหัวข้อที่เราต้องเป็นขยายผลเรื่องการเลือกฏิบัิเอาใจมือหนึ่งห้าเจ็ดคืออะไรเมื่อกี้ท่านพูดออกมาแล้วมันคืออะไรนะครับ CRPD คืออะไรนะเราต้องไปขยายผลอีครับนะแล้วเ,เดี๋ยวเพิ่ยิ่งตัวร่วมบริการนะครับของสปสชที่ท่านพูดถึงนะครับนี่คือแต่บ้านนะครับวันนี้ผมได้รับความรู้เยอะแยะแล้วเอาแล้วนนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านนะครับต้องใช้เป็นประโยชน์นะครับเพราะทุกอย่างได้อยู่ที่แล้วนะครับสองปีนี้ลุยเรื่องเรื่องลุยแหลเลยอะ่นะแล้วพวกเรามีที่อยู่แล้วตอนนี้ต้องใช้เป็นประโยชน์นะครับในตอนนี้ ใครมีปัญหานะครับข้อเสนอแนะนะครับหรือว่าติดขัดเรื่องอะไรนะครับขออนุญาตเสนอตรงนี้เลยเรียนเชิญเลยครับแต่ละภาคนะครับเดี๋ยวมาเดินมาให้คนดูนะาเรื่เราอยากได้ปัญหาหรือข้อเสนอแนะของทุกที่โพสตแต่ผู้ที่มันไม่เหมือนกันนะเชิญเลยครับจะได้เป็นประเด็นนะครับ ใช่ครับยกมือเลยครับเอาทาั้งเหลือก่อนอทั้งเหลืออ่าทงเหไม่ต้องแยกเอาทั้งเหลือก่อนครับทั้งเหลือก่อนอเอาคุณประธานก่อน<า>อ,อ่าคุณประธานก่อนทั้งหลายทุกท่านปัญหาในพื้นที่หมายถึงปัญหาในพื้นที่หมายถึงจังหวัดเชือเอ้าภาคเชื้อภาคเลยครับแล้วแต่นำเสนอได้เลยโอกาสนี้เพื่อจะได้ เอาปัญหาเราคนเลยเอาปัญหาเราคนเลยเอาแ้ปัญหาในพื้นที่ของผมก็คือเรายังมี l อลีไม่ครบจังหวัดแค่นั้นงซึ่งจากที่คุยกับเพื่อนๆพี่ๆชมรมแต่ละประเทศในแต่ละจังหวัดนะคะทุกคนก็มีความเห็นเหมือนกันคืออยากให้มี l อลีทุกจังหวัด เพื่อที่จะได้พบเจตคติความพิดาบบน,นี้ค่ะแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือในเรื่องของการดําเนินงานซึ่งซึ่งเรายังมีปัญหาอยู่แต่เราก็พยายามแต่แต่ส่วนตอนนี้เอลดีสมาคมของเราเนี่ยมีเครือข่ายตั้งศูนไปแล้ว25จังหวัดนะคะเหลือ25จังหวัดที่ที่ที่กำลังคุยกำลังสแสวงหา แล้วก็มาขอร้องเพื่อนๆว่าช่วยแนทางด้วยนะคะนะคะครับงั้นเดี๋ยวผู้ติดต่อผมจะให้ท่าสุชาติเพราะเมื่อก่อนได้เอลดีเนี่ยนะครับมาขอใช้การท่านสุชาติรับรองนะครับครับเรียนเชิญเลยครับค่าสชาติครับขอยเรื่องนี่นะเรื่องโครงการอย่างถ้าอย่างสมาคมเนี่ยขอโครงการไปทางกองทุนหรือว่าทางู้ณสุชาติเนี่ยเรื่องในการที่เราจะลงไปขยายเครือข่ายในแต่ละพื้นที่เนี่ย เราสามารถขอมาได้เลยไหมคะได้เลยครับได้เลยครับก็แนะนำก็หลายเอาแลกต่อให้ยื่ขอมาและอีกโครงการหนึ่งที่ที่หนูเคยยื่นไปแล้วพี่ว่ามีสามเตะนะคะอันนี้อันนี้ยื่นไปแต่ยังไม่ได้อันนั้นอันนั้นยื่นไปแล้วเนาะแต่แต่ไม่หนูไม่ทราบว่าเข้าไปในตอนนั้นหรือยัง่างมันมันจะเป็นอีกเรื่องเป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะ คือถ้าผ่านสภาผูพพ้คุมเนี่ยมันติดเรื่องรายงานการเงินที่เรายังไม่ได้เริ่มต้นเลยอันนั้นอะไร,ร,รผมก็บอกหนูแล้วว่าวัานนี้อเอาเข้าเพราะว่ามีรายงานการเงินแล้วหรือถ้าจะตัดสินใจว่าคุณชาฉัจะเอาตัวกรอบสิบล้านของเอลดีมาให้เนี่ยแล้วก็เอาโครงนี้เข้ามาเลยแล้วเดี๋ยวไอ้โครงที่ยังไม่เขียนเนี่ยไปเข้าช่องเดิมช่องของเรามันจะได้มาทํางานได้แต่ไม่ได้ทําเฉพาะกลุ่ม เอลดีนะคือคือทำในกลุ่มของสภาผู้คองทั้หมดเพื่อช่วยให้เกิดเอลดีนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้อันนี้ขอบของนี้จรงเนาะมีคนอ้างว่าเป็นนักกฎหมายของเอลดีมาคุยกับผมก็เลยถามว่าเกี่ยวพันอะไรเป็นญาติหอลอะไรเงี้มีลูกหลานเป็นไหมไม่ได้เป็น่ไม่ได้เป็นเขาไม่คุยด้วยอะกระจกรังตรงนี้ไม่อม่แบบนั้นโครงการแรกที่ขอไปก็ก็ขอไปทางกองทุนส วติปัญญาแล้วเดี๋ยวโครงการนึงที่หนูจะเขียนคือขยายเครือข่ายพื้นที่ก็จะขอไปที่กองทุนใช่ไหมคะเขียนไหมครับเป็นสองเรื่องขอบคุณมากค่ะวยาปัญนจะั่นเหลอจะได้ครบทุกอ่เอาะครับขั้นตอนถัดไปต่อไปค่ะครัเพื่อพูดถึงเคสน้นิดหนึ่งมาามมาดามาา ครับผมนักกรนะครับเชนใหม่นะครับก็เคสอย่างที่ท่านวิทยากรกล่าวถึงตะกี้เนี่ยก็คือว่าพี่หนุ่ยเราเนี่ยพอหลังจากแกล้มในในหน้าที่เสร็จแล้วจุดแรกก็คือลูกสาวแกที่เป็นทั้งสติปัญญาแล้วเด็กบุกห้องเด็กที่เสษเนี่ยก็าเป็นเด็กผูก้หญิงแ้ะทำยังไงล่ะผมเองนะก็อาสารับแา่วานาโอเคเดี๋ยวพี่กิ๊บเนี่ยเดี๋ยวทางผมจะดูแล ดูแลยังไงก่อนคือดูแลสร้างน้ําใจให้เขาแนว่าแม่เขาไม่ใช่ล้มหนะัวหนักเพียงแต่ว่าเป็นลมเพืพ่อดึงสภาพจิตใจสภาพตอนนั้นมากี่ลูกฉันออกมาอย่าเมีทีแล้วว่าคุณแม่ล้มหัวอย่างเนี้ยเด็กก็ต้องคิดดูแล้วว่าแม่ฉันเป็นอะไรใช่ไหมก็เลยว,ว่าโอเคเดี๋ยวไม่ยิบเดี๋ยวไปอยู่กับคุณน่ยง,งที่บ้านที่เชียงใหม่เ็กก็ดีใจนะพอไปมันผมก็ไปเริ่มไปปรับเขาเรียกว่าเริ่มดูท่าทีของน้องเดินเนี่ยน้องอยู่กับแม่เป็นนับษะอย่างไร เพราะเราจะไม่ไปบังคับเขาต้องดูเขาก่อนต้องดูแล้วเราก็าจะเรียนรู้กันไปกับเขาเพราะว่าเขาเป็นเด็กผู้หญิงเรามีลูกเป็นผู้ชายเนาะและในบ้านเนี่ยมีลูกชายสองคนปกติหนึ่งคนพิเศษหนึ่งคนและมาเพิ่มลูกสาวอีกคนหนึ่งคือพี่กิฟต์และภรรยาผมคนหนึ่งและผมคนหนึ่งผมก็ดูไประยะเป็นหนึ่งอาทิตย์ก็รู้เลยว่าพี่กิฟต์ชอบเป็นแบบนี้แบบนั้แบบนั้นนะอันดับแรกรู้รู้ไหมคืออะไร การกินเขาประโยชน์คือการกินก่อนเพราะว่าเขาต้องคือเราเนี่ยจะกินทําแบบอาหารกินในครอบครัวทําทกินใช่ไหมแต่่กิกฟ๊ฟเนี่ยผมมารู้ว่าไข่ต้มเ,เ,เขาไม่กินอ๋อกินแต่ไข่เจียวอ่าองผัดแครอทเขาไม่กินบอกเนาะอ่ะ,อะก็เดี๋ยวรู้จัดจากนั้นก็เริ่มละเริ่มทําเป็นอาหารไข่เจียวด้วยสลัไไดอะไรด้วยแต่ตัดอื่นเขากินหมด รันนี้พอการกินเขาอยู่ได้แล้วเรื่องอา,อาหารประเภทว่างๆผมก็จะตัดเลยเพราะว่าเราก็ไม่ชอบกินอาหารจุกจึงอยู่แล้วเขาก็พอเขาไปเจอร้านท้าใ,ใกล้บ้านเนี่ยเอื้อหาทมืในการต้าหมอยู่เพื่อหา,าทอหลังเล็กอยู่แล้วก็รู้อยู่เนาะเขาก็เห็นร้านค้าเขาวิ่งไปจับผมผมลยพี่กินเนี่ยแล้วก็ออกมาใส่กระเป๋าแต่กินตอนกลางคืนนี่แหละผมก็เลยต้อง บอกเขาทีนิดนิดเพราะว่าเราก็มีลูกเป็นหนึพิเศษเราก็บอกว่านี่เห็นไหมเนี่ยน้องคุ้งก็ะยมเลยจริงๆขนมว้างๆ่างเลยเนาะก็กินข้าวซืก,ก็นั่งด้อยกันแล้วก็เนาะแต่ครน,นี้พอเขาโอเคสองเรื่องนี้ผ่านไปเรื่องการบินอยู่เพราะว่า,าพี่กิฟเนี่ยชอบคืออยู่บ้านเนี่ยผมรู้เลยเขาชอบนั่งกับพื้นแล้วก็ดูทีวีแล้วก็มีโทรศัพท์ตัวหนึ่งแล้วก็บกาลมแอร์ทอย่างแต่ครน,นี้ ที่บ้านผมเนี่ยมันไม่มีแอร์ก็บอกเขาเนะเขาก็โอเคก็ว่าจะปรับสภาพได้นะตอนนี้ี่ยก็โอเคครับผม็่าสอนได้ครับสอนได้พัฒนาได้ใช่พัฒนาได้คมันมีอันหนึ่งที่ผมอยากให้เส่อเมื่อกี้อาจารย์จุสาพูดถึงเรื่องสื่อบริการที่สีสเกดทีมทีเจ็บสื่อหนึ่งเพราะว่า เด็กได้ประโยชน์มากในการก็ทำศูนยวิจัยอันนี้นีถูกจบของคุณนิงนะก่อนไม่ก่อนนิดนึงอันนี้เราเรียกว่าในสไปแคร์เนาะเป็นึ่งอันที่เดี๋ยวเราจะทำร่วมกันนะอันนี้อันที่หนึ่งนะสไปแคร์เชิญต่อที่เรียนสูนย์บริการคนพิการทางสื่อปัญญาสถานีเสเดียนะคะก็ให้บริการคนพิการทางด้านจิ่อัญญาคนพิการทา้าทักษ์ ก็คือทักษะการพูดทักษะการสอบพ,พิสูจมทักษะเ,เชื่ออยู่เชื่เองแล้วก็ทักษะการเดินรู้ก็เราก็ให้เด็กไปที่ศูนย์ะนะคะรับบริการิบคนแล้วของวัตถุมันไปที่ยี่สิบคนนะคะ แต่เราก็เมินเด็กไว้ที่21คนดีนี้ที่แล้วเราต่อมออกไป20คนแต่เราปลุเกเด็ก24คนเด็กก็สับเปลี่ยนโงเรีนเนยนกันไปตามสถาวะนวะะังเดหรือเราจะแตกตามกับเด็กออกนิดนึงเพราะว่าเด็กเราเป็นทางเลานสี่ัญญาพฤติกรรมก็จะไม่เหมือนคับ บางคนก็จะเหมือนออบ้างค่ะ่อจะสาวอย่างลูกสาวก็จะมีภาวะออด้วยภาวะสติปัญญาแล้วก็ภาวะโหนก็คือเขาไม่ได้ยินค่ะต้องฝึกการพูดเด็กของเราจะมาทั่วทั้งจังหวัดนะคะ ครับขอบคุณครับที่ที่ปัญหาพวกเรานะ่ยโดยเฉพาะนี่บ้านท่านจะช่วยได้ในอนาคตนะครับ